สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนนะครับ ปืนนี่เลย ปืนนี่ HK นะครับ HK ซากุระนะครับ ก็มาลองเปรียบเทียบกับของเก่าดูนะครับ ว่าคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ความแตกต่างนะครับ ความแรงของปืน HK ซากุระนะครับ 35 เลยเดียว ส่วนของเก่านะ HK ไฟนะครับ 33 นะครับ ก็ดูคุณสมบัติความแตกต่างกันไปนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ 2 ปืนนี้ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับ ก็มาทดสอบความแรงของ HK ซากุระนะครับ ว่ามันความแรงเท่าไหร่เดี๋ยวทดสอบยิงหัวนะ ป้อง ตายนะครับ นัดเดียวตาย เอ้า หลบทำไมเนี่ย อย่าหลบดิ หลบทำไมเนี่ย ยิงหัวเดียวตายนะ ยิงระยะไกลดู เอ้า เผลอลั่นไป2ลูก เอาใหม่ โอเค ตาย นัดเดียวตาย ทดสอบยิงตัว เหลือ 67ส่วนคนนี้ล่ะ อ้าว ยิงไม่โดน โอเค เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 72 ทดสอบยิงหัวนะ เอา HK ไฟทดสอบยิงหัว นัดเดียวตาย ตาย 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 หัวแม่งนัดเดียวตายหมดเลยอะ ยิงตัว เหลืออะไรเอ่ย เหลือ 70โอ้ย โดนสายฟ้า <laughs> ยิงขานะครับ เหลือ 74 โอเค สำหรับที่ผมเข้ามานี้นะครับ เป็นด่านใหม่นะครับ เป็นโหมดบอมแบทนะครับ ก็ที่ผมสู้อยู่ด้วยนี้เป็นบอทนะครับ บอทนะครับ เป็นบอท AI มันไม่ใช่คนจริงๆหรอก แต่ว่าแม่งแม่นมากนะครับ อุ้ย เห็นมันละ มันแม่นมากนะครับ แต่ว่ามันจะออกจากโง่ๆหน่อยนะครับ มันโง่นะครับ <laughs> แต่ว่ามันแม่นแค่นั้นแหละ ชุบ อยู่ไหน ยังไง เอาไม่ใช่ โอ้ ร้อน ร้อน เจอเสาที่ร้อนเลย เฮ้ย เจอแล้ว เรียบร้อย เสร็จไป1คิวนะครับ เฮ้ย เจออีกแล้ว อุ้ย โอ้ย เต้น เต้นเลย ซึ่ง AI พวกนี้แม่งโหดมากนะครับ แป๊บๆแม่งยิงตายอ่ะ อย่าดูถูกพวกแม่งนะ ไปไปว่างว่างว่าง เดี๋ยววางไหนวะ น่าจะทางนี้มั้ง เฮ้ยเฮ้ยยังไม่โดน ยิงรัวมากนะครับ เนื่องจากปิงเยอะด้วย <laughs> ดูพวกบอทมันโง่ปะล่ะ อ้าวเรียบ เจ๊คนนี้เก็บหมดเลยนะครับ ไม่เหลือให้ผมเลยอะ กว้างนะครับ ผมไม่ค่อยรู้มากด่านเนี้ย บอกเลยเพิ่งมาเล่นนะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว มาไปหลอยดีกว่า พวกนี้แม่ง แม่นไม่ใช่อะไร ใจร้ายอะ โอเค รอบนี้บุก A นะครับ ไปบุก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  ด่านนี้ครับ เดี๋ยว อยู่ไหนโอ้ย โอ้ย โห ปาระเบิดเข้าไปฟรึม โอ้ เรียบร้อย มีอีกไหม เคลียร์ เต้นก่อน ดูปิงแต่ละคนนะครับ 200-300 กันทั้งนั้น คนไทยทั้งนั้นครับ ไม่ใช่อะไร ดูปิงแต่ละคน ใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เขาติดตามมานะครับ นี่รหัสคุณมิก จบ ยังโหดเลย ไปลุยใหม่ ลุยใหม่ ทีมเราแม่งโหดจริง สำหรับ HK ซากุระ ผมว่าก็คล้ายๆ HK ของเก่าเลย ไม่คล้ายอ่ะ เป๊ะเลย ทั้งเล็งอะไรอ่ะ เปลี่ยนแค่สีผมว่านั่นแหละ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ปืนที่เปลี่ยนสีแค่นั้นแหละ อยู่ไหน อยู่ไหนพวกบอท เคลียร์นะ ไม่ใช่แม่งแอบเลยนะพวกนี้ โอ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยยิงอะไรกันอะยิงด้วยยิงด้วย โอ้ยิงด้วยยิงด้วย อยากยิงด้วย อ๋อไม่เอาปืนกาก โหพวกนี้ไม่เหลือให้ยิงเลยอะ แม่งไล่ยิงหมดเลย ยังไงยังไง เพื่อได้แล้ว เฮดช็อตไป น่าจะอยู่นี้ตัวหนึ่งผมว่าแล้ว ว่าแล้ว อุ้ยยังเหลือตัวหนึ่ง โอ้โห ทีมเราแม่งเก็บเรียบเลยอะ เมื่อกี้ผมลองไปเล่นคนเดียวมานะครับ แม่งโดนพวกนี้แหละ ยำแม่งเลย 8 รุม 1อะ รอบนี้พาพวกมาครับ เลยสู้ไหวหน่อย ไป วิ่ง อันนี้กว้าง อุ้ย เจอแล้ว อุ้ย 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 เอาระเบิดไปกิน เออ อุ้ย อุ้ย บิว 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 โอ้โห ไม่รอดครับ ซึ่งพวกบอทนี้มันจะ เดินโง่มากนะครับ แต่ว่ามันยิงแม่นแค่นั้นแหละ โอเค มาทางเดิม เฮ้ย เพื่อนแม่งโหดมากอ่ะ อุ้ยปืนอะไรวะสายฟ้า แม่งรุนแรงมาก โอ้ตาย มีอีกไหม เก็บ C4 วางก่อน ขอวางก่อน ขอวางก่อน ชิบจุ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 บ
战友们，死死守住炸弹！
เล่นครับ ที่มันเหลือ2คนนะครับ วางกับระเบิดไว้เราก็มีนี่ว่าวางด้วยวางด้วย พวกแม่งน่าจะไม่มีกันนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไม่มีนะครับ เฮ้ยเหลือ1แล้ว ขอล่าเลยกัน อ้าวแม่งหมด ทำไมบอทมันอ่อนจังวะ อ่อนแอเลย มันต้องยืนอยู่เกิดแน่เลยผมว่าละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบชุบชุบปาระเบิดไปหัว อะไรวะ เรียบ โธ่ แม่งอ่อนว่ะ เพื่อนตายแถวนี้เหรอ ยังไง เจอศัตรูแล้วเฮ้ยยอยอต้องซูมครับ มองไกลๆไม่เห็น สายตาสั้น ที่รักฉันยาว อุ้ย เสียว เสียว มาเสียวอะไรแถวนี้เนี่ย ปาระเบิดไป ดุม ตุ่ม โดนไหมไม่รู้ อุ้ย ยังไง ซูมแม่งเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายไปดิ เจ้าช่างอ่อนแอเหลือเกิน ซูมยิงระยะไกลเนี่ย <laughs> ไป เอาจบ หนุกอ้อมไปทางนี้ดีกว่า เอาทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ไม่สนนะครับ ผมจะวาง เอ้ย เฮ้ย มันเห็นไหม ไม่เห็น มีไหม มีไหม มี2ตัว เรียบร้อย โอ้โห เราแม่งโหดจริงๆ วางด้วย วางด้วย เอ้ย ไม่ใช่ปลาแฟด วาง วาง วางสบู่ครับ เลื่อนหัวแตกตาย ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ